โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีปีหกแปดครับผมสวัสดี สองพันยี่สิบห้าครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีหกแปดโอ้ ก็ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ หมดแต่นอน นอนกับนอน อ่ะวันนี้เรามาเอาไปไหนอีกแล้วเนี่ยนะ ไปไหน
น็อตครับ
เอาไปซื้อกรองให้ผมด้วยเด้อ
น็อต
เอากรองคันนี้มาด้วยกรองโซไอกรองน้ำมันเครื่องอ่ะ
ร้องอะไรครับ เจ โอ
เจ็ดซี
เจ็ด ซี
ครับ นี่
จะได้มานี่มาจึง พันสอง
โอ้ดูพาเบรกหมดแล้วนี่
อืมใช้ได้เงี้ยอยู่นี่ยังไม่หมดเลยนี่
ใช่ไหม
ยังไม่หมดใช้ได้อยู่
โอ้ยังลึกป่ะ
ยังลึกอยู่
อืม
คอนเทนต์ไปเถอะคอนเทนต์ไปเถอะ
นี่ไง น็อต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 ล้อตัวเดียวนี่ต้องถอดมาแบบ เนี่ยไม่ใช่ของเบาๆด้วยนี่ดู โอ้ ก็หน่อยจะไม่ใช่ของเบา
คือน้อยก็จะของเบา
โอ้ยช่างเอกนี่นอหาโอกาสจนได้เลย โอ้
มาต้องมองไอ้เนี่ย
อะไร
ไอ้ยังหันรอบมาซื้อ
ไม่หันแต่หน้าได้หันกล้อง <laughs> รู้ก็น้อยรู้ยัง <laughs> รู้ยัง รู้แล้วใช่ไหม เออออกทางไหนได้นี่ กลับรถมา <laughs>
อันมองไอ้เอาน้ำมันอะไรเอาเชลหรือปตท
เท่าไหร่อ่ะ ปอต
เอาเชลเลยของพี่ ราคาพิเศษสองพันสอง ใส่กี่ลิตร
ไอ สิบสาม ใส่สิบสามลิตร แกลลอนเท่าไหร่แกลลอนละ โอ้ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปพิจารณาอะไรถึงขนาดนั้นหรอกเขาถอดมาแล้ว ไอ้โทรบอกเท่าแกว่าเท่าแกลูกปืนไม่พออ๋อลูกปืนไม่พอ
ลูกปืนพ่อ
จาระบีไม่พอ จาระบีไม่พอซื้อจาระบีมาให้อีกว่างี้
ขึ้นไม่พอ
เบิกเจรบีมาห้ากิโล
เออเบิกจาระบีด้วย แต่ถ้าจาระบีมันน้อยมันวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวลูกปืนแตกอีก ตาเปลี่ยนล้อเดียวว่ะตา
สองล้อครับ
สองล้อเลยป่ะ
จ้ะ
โอ้นี่ตาได้ยางใหม่ครับดู ยางใหม่ใช่ธรรมดาใส่ล้อใหญ่เลยหาหาง่ายเลยล้อใหญ่อ่ะ
มันกระทะมันมีแค่นี้เลยมั้งน่ะ
ไม่เราใส่ไอ้แบบไอ้ขอบสิบหกเลยนะ
โอ้
ขอบสิบหกนี่หาซื้อตามบ้านไหนก็มี
ใช่ แต่แต่กระทะมีกระทะสิบสี่แล้ว ไม่น่ากระทะยากเลย
ครับ เอาก็เอาแม็กมาใส่สวยเลย แม็กล้อใหญ่ยกสูง ทำไมมันดูเหมือนอ่อนๆหน่อยช่างหรือมันยางใหม่ อ๋อยางใหม่มันอ่อนแบบนี้ป่ะ
แต่ยางใหม่ว่ายางใหม่ ยางใหม่ก็เติมสามห้า
สามห้า
จ้ะ
ขนของหนักดิใช่นี่
ก็ก็หนักนะ
อุ้ยของหนักมันต้องสี่สิบ
ล้อหลังล้อหลังก็หกสิบไป
ใช่ไหม ใช่ใช่
วันปีใหม่ขนอาหารทะเลสิบห้ากล่อง เดี๋ยวหมอก็ไปอยู่บ้านใหม่แล้วเอก
เดี๋ยวไปอยู่นู่นเลยมันโล่งครับอยู่นี่มัน อยู่นี่รถมันวิ่งเยอะแยะ
จ้า
อยู่นู้นโล่ง
คนไหนไปก็ได้ ยายเก่าจะไปเรียกปลา
<laughs> เอาไปเลี้ยงกบครับ เลี้ยงกบนี่วางเป็นสักสองสามชั้น
จ้า
ครับเดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นไปอยู่ข้างข้างบน แล้วส่วนเจ้ามิกกี้เมาส์ก็มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ
เราน่ะช่วยได้เท่าที่ช่วย เรารุ่นดาวเราช่วย
เอาช่างช่างไปแล้วเมื่อกี้ช่างเอก
เออไม่มารุ่นไม่ซอย
ช่างไปไปซื้อน็อตล้อครับ
คืออะไร อ๋อ ดูมือกัน
สมพอแต่เขาขายกันเป็นล้านๆเลยดูอ่ะเหล็กแต่ละชิ้นเนี่ยหนาจน
เออใช่ อืม
เรามือพม่าปลาดดนะ
อะ
พม่าปลาดด
โอ้ไม่ดูดอก <laughs>
ถ้าอยากดูพม่าเจอเผาได้เปิดดูนี่
น็อตขาดตัวนะ
อ้าวเสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่ง โบกรถให้หน่อย ไป ถอยไปค่อยๆถอยไป
ก็เดินหน้าก่อนแล้วค่อยถอย
อ่าซ้ายซ้ายมาเลย ซ้ายหมดเลย ไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ดาวโลดดาวโลด
เอาไปไหนหมดแล้ว โอ้เห็นมุงอยู่ตรงนี้เองไปไหนหมดแล้ว
ประกอบรถโบกรถ โอ้เมื่อวานผมกลับกรุงเทพเยอะมากเลยเมื่อวาน
<laughs>
พยายามมาซื้อของในผมอุ้ย
นี่ครับ ก็ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับ เจ้ามิกกี้เมาส์ครับ แล้ววันที่ห้าไปส่งลูกสาวก็ วิ่งงานต่อครับ ลุยงานต่อ
รับรับที่ดูจริง
ปีใหม่ครับ ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์กับเขาเลย นอนอยู่แต่ในบ้าน
ไอ้
เหตุผลว่าทำไมถึงไม่กินเหล้ากินเบียร์ น้ำตาลสูงครับ น้ำตาลสูงมาก ถ้าวิ่งไปโรงน้ำตาลเนี่ยโอ้ยได้ ซี ซี เอส เยอะมากเลยเนี่ย
เลิกบ้าน
อ่ะมุงดูอ่ะเอา <laughs>
ถ้ามันสองหกกอมันใช่ กอมันกอมันใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม